ช็อกอาการล่าสุดน้าค่อม ไอซ์เดินสายพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สืบเนื่องจากนักแสดงตลกรุ่นใหญ่น้าค่อมชวนชื่นติดเชื้อโควิด สิบเก้า ต่อมาได้เผยว่าภรรยาน้าค่อมก็ติดเชื้อโควิดเช่นเดียวกัน โดยทางลูกสาวไอซ์ก็ได้อัปเดตอาการคุณพ่อคุณแม่เป็นระยะระยะ พร้อมกับเผยผลตรวจของทุกคนในครอบครัว โดยล่าสุดสาวไอซ์เผยว่าคนในบ้านอีกสองคน หลานชายคนเล็กอายุหนึ่งขวบ และน้องสะใภ้ผลตรวจโควิดเป็นบวก พบเชื้อทั้งสองคนเบื้องต้นน้องสะใภ้ไม่มีอาการ หลานชายมีไข้ตัวร้อนมาสองวัน ตั้งแต่ก่อนวันตรวจ แต่ตอนนี้อาการปกติ ดีขึ้นจากการทานยาเช็ดตัว ซึ่งล่าสุดอาการของน้าค่อมมีรายงานว่าน้าค่อมมีอาการหัวใจเต้นผิดปกติ และเมื่อสองความเคลื่อนไหวล่าสุดของสาวไอซ์เธอกักตัวครบ สิบสี่ วันแล้ว เดินสายไหว้พระขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง พ่อแม่และคนในครอบครัวในหลายๆที่ด้วยกัน เช่น หลวงปู่ฤาษีชีวกะโกมารพัฒน์มีความเชื่อที่มักจะไหว้ขอพรเพื่อให้หายเจ็บหายป่วยหายจากโรคภัยต่างๆ พระมหานาคชินวรวรานุสรณ์มงกุฎราช พระพุทธรูปประจำพระราชวังพญาไท ท้าวหิรัญพนาสูรเทพารักษ์ประจำพระราชวังพญาไท และองค์พระรูปกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ที่โรงพยาบาลรามาธิบดี